ตนของความเป็นคนมีองค์ที่ชัดเจนเลยนะ เนี่ยเป็นตัว ตัวแทนแล้วก็เป็นต้นแบบเลยนะ
ไม่ใช่
ไม่จริง ๆ นะ อาจารย์แม่ชื่นชมเลยว่า เป็นกายของพระแม่ที่แบบว่ามีสติรู้ แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา อะไรที่เกิดขึ้นเราจด เราจดเพื่อเราจำได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะมาดูพิสูจน์เนี่ยว่ามันจริงใช่ไหมเป็นบทพิสูจน์ใช่
ใช่ค่ะถูกต้องแม่พูดถูก ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีมาจนสี่สิบ
ใช่
จนเนี่ยห้าสิบ
เนี่ย
หนูบอกว่าบันไดเนี่ยลูกขอบันไดละขั้น ถ้าเกิดแม่จะให้หนูช่วยเหลือคน หรือสามารถช่วยมนุษย์ได้ หรือกายสังขารในอดีตชาติเคยมีเป็นญาณบารมีของพระแม่องค์ใดองค์หนึ่งขอให้หนูเป็นตามขั้น
อืม
และหนูก็เป็นตามขั้นจนปีเอ่อห้าสิบสี่ หนูก็ถามว่าหนูจะมีตังค์ซื้อบ้านไหม เพราะหนูอยากอยู่กับลูกชายตอนเลิกกับสามีเนาะ ไม่ได้ปรารถนาแล้วแม่ดีกว่า
อืม
แม่ที่หนึ่ง หนูก็พูดของหนูเองเนาะ หนูก็ไปไหว้แม่
อืม
บอกแม่ ถ้าหนูได้ได้อีกระดับหนึ่งนะ หนูจะพอแล้วนะ หนูจะไม่เอาแล้ว
อืม
ขอให้เงินเดือนขึ้น เชื่อไหมว่าแม่ มีคนไม่ให้หนู แต่มีคนให้หนู
อืม
หนูก็บอก เอาละ
อืม
เพราะฉะนั้นหนูควรจะพอแล้ว เพราะหนูบอกท่านว่าหนูขอแค่นี้
อืม
พอละ หนูก็เลยพูดเงี้ย ก็เลยบอก อ่ะงั้นแม่หนูจะทำให้คนอื่นเห็นด้วยว่าเขาว่าหนูว่าไม่ได้หรอก มีแต่เส้น หนูจะลองบารมีแม่ อ่ะเส้นกับบารมีสู้กัน หนูก็คิดของหนู
<chuckles>
ก็มาใกล้ไหว้แม่นะ นั่งไหว้แต่คุยกับแม่แม่ให้จิ๊กนะ
เออ
จิ๊กอยากให้มนุษย์นะมันรู้ว่าแม่นะมีจริง
อืม ๆอืม
บารมีอ่ะมันมีจริง
อืม
คนเราอ่ะถ้ามันมีบารมีเส้นก็สู้ไม่ได้ หนูเชื่อ หนูเชื่อแม่หนูก็พูดอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเชื่อไหมว่า
เนี่ย
หนูได้
ความเชื่อ พลังศรัทธา และความเชื่อจริง
หนูได้จริงๆ
ๆ
แล้วหนูได้จากใจไม่ได้เสแสร้ง
อืม
หนูสู้เลยว่าหนูต้องได้
ใช่ อืม ๆ
และตอนนี้น้องอ่ะไปสอบกพภาคแรกได้แล้ว แล้วเขาจะต้องมาสอบที่ราชวิถี
อืม
หนูก็บอกทำไงวะแม่บอกหนูหน่อยดิ หนูไม่รู้วิธีอ่ะ มั่วได้ไหมเนี่ย YouTube ไม่เอา YouTube ดีกว่า หนูก็เลยทำให้น้องอ่ะว่าทำทำขันทำอะไร หนูก็เข้าใจหนูเองเนาะ
อืม
ให้พระแม่บอก
อืม
ชี้แนะ แล้วให้ไปกราบแม่ พระแม่เชื่อไหมว่าน้องจิ๊กสอบได้ที่หนึ่งจากสามสิบคน
อืม
หนูบอกหนูไม่มีตังค์
อืม
ไม่มีเส้น
เออ
ไม่มีตังค์
เออ
น้องทำแบบนี้แล้วคือถ้าน้องได้จิ๊กอ่ะจะจบหมดภาระที่จิ๊กจะต้องมานั่งส่งเสียน้องชาย
อืม
หมดหน้าที่หนูแล้วนะ เพราะหนูลำบาก แม่ก็ไม่ลำบาก ให้เงินแม่แม่ก็ไปส่งน้อง
นี่ก็คือแบบว่า ข้างในอะ เขามีข้างในที่สอน แล้วก็คอย คอยนำพา ไม่ใช่ว่าแบบว่า เหมือนกับทุกวันเนี้ย กี่ปีอะ ที่ที่แบบว่าไม่ได้รับอะเออ
หนูจบมาตั้งแต่ยี่สิบแล้วค่ะ
แบบ
หนูไม่ได้รับนานแล้วค่ะ
ที่ที่ที่รับพระแม่มาอยู่ในจิตเรา
จนหนู
แต่เราไม่เคยรับเลยแต่เลือกใช่ไหม
ไม่รับ
เลือกสถานที่
หนู หนูเลือกเพราะว่า หนูปู่หนูก็เลือก
เออ
คือครูบาอาจารย์ปู่หนูก็เลือกเพราะว่าถือว่าเป็น เป็นพระเนาะ พระพุทธธรรมพระสงฆ์อะไรชี้แนะแต่พระแม่เนี่ย
อืมอืม
หนูรู้มาตั้งนานแต่หนูตอนนั้นหนูไม่ได้รับเพราะว่าหนูไม่เชื่อว่ามันมี
อืม
มีตำหนักมีอะไรหนูก็ไม่เชื่อแต่หนูไปหนูก็ไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าหนูสังเกตว่าเวลาหนูมานั่งเนี่ย เขาก็จะเดินผ่านหนู
อืม
ยิ่งเป็นปู่เนี่ยเดินผ่านเลยไม่จับเลย แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะแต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 ะหนูก็บอก
อืมๆ อืม
อะไร หนูก็เลยอธิษฐานว่าจริง
อา
เวลาหนูได้เงินมาซื้อหวยเนี่ย
เออ
หนูซื้อสองตัวเนาะ หนูไม่มีตังค์ บอกแม่ช่วยหน่อยนะ ตังค์หมดละเหลือพันเดียว หนูซื้อสองตัว หนูบอกเอาไว้ลุ้นก่อน เชื่อไหมจะซื้ออายุติ๊ก ติ๊กถูกรางวัลที่สี่
อื
แต่หนูฆ่าแค่สองตัวเพื่อให้ตัวเองดำรงอยู่ได้แต่พอไปตรวจลอตเตอรี่เอ้ามันรางวัลที่สี่
อืม เออ ขอแค่ สอง ตัว แต่ได้รางวัลที่ สี่ เนาะ
เออ
เออเนาะ
แล้วห้ารางวัลที่ห้าน่ะหนูได้บ่อยจนเป็นเรื่องปกติ
อืม นะ
ใช่ค่ะรางวัลที่ห้าแล้วหนูได้มาหนูก็แบ่งไงแบ่งแบ่งกองเนี่ยใส่ใส่หม้อไว้ไว้เอาไว้ไถ่วัว
นี่แหละ อืม
วัวควายหนู
อืม
ไถ่บ่อยมาก
อืม
แล้วหนูก็สร้าง
อืม
สร้างพระหนูฝันว่าหนูจะต้องได้สร้างอะไรนะท้าวเวสสุวรรณวัดคลองแลนใต้
อืม อืม
หนูก็บอกโอ้มาทำไมว่ายักษ์เนี่ยคือนอนนะทำไมมาอยู่ตรงนี้ยักษ์คืออะไรอะไรเงี้ยท้าวเวสสุวรรณเนาะแล้วหนูก็ไปวัดคลองแลนใต้ไปทำบุญจู่ๆหลวงพ่อบอกว่าโยมวัดเนี้ยลำบากชาวบ้านยากจนช่วยสร้างให้
อือๆ
สร้างอะไรอ่ะสร้างท้าวสักกบาลทั้งสี่หนูบอกงั้นหนูเลือกปู่
อืม
ปู่เวสดีกว่ามันน่ากลัวหนูก็พูดงี้นะคือไม่ได้คิดหนูชอบปู่เวส
อืม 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 อืม
อันดับแรกหนูก็บอกเดี๋ยวหนูขอปู่เวสให้นะ
อืม
อ่ะหนูก็เอาไปปู่เวสที่เหลืออีกสามองค์ไม่ว่าเป็นพญาครุฑท้าววิรูปักษ์ท้าวสัตตรถหนูจะบอกคนอื่นมาทำนะช่วยหลวงพ่อนะแต่หนูขอปู่เวสได้อันเดียวนะเพราะกำลังหนูมีแค่นี้เพราะมันแพงมากเลยหกเจ็ดหมื่นหนูหนูมีแค่นี้จริงๆทำได้แค่นี้แต่ปู่บอกว่ามึงต้องทำหมดเอ้าอะไรวะหนูก็คิดละ
อืม อืม ทดสอบนะ
ทุกอย่างยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับหนูเนี่ยสำหรับจริงนะเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังที่สุดอย่าให้เกิดกิเลสอย่างงมงายแล้วก็
อืม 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 อืม
ไม่ให้ประมาทหรืออะไรไม่รู้ไม่ให้โลภหรืออะไรไม่รู้ก็สอนแค่คำเดียวมาไม่เคยให้เลยนอกจากคำเดียวนี้
อืม อืมอืม
ถ้าใช่จิ๊กจะรู้ได้โลกนึง
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นเรื่องเงินน่ะมันไม่ได้สำคัญกับหนูแค่หนูคิด
อืม อืม
มันจะมีอะไรมาเอง
อืม
อาจจะกู้เงินได้อาจจะมีน้องให้หนู
ใช่ใช่ ๆ
เพราะฉะนั้นหนูทุกวันนี้หนูไม่ได้ปรารถนาอยากมีเงินนะ
อา
หนูอยากสร้างบุญมากที่สุดในโลกกุศลก่อนที่หนูจะเสียเนี่ย
ใช่เพราะเงินที่เราได้มา เราก็ได้ไปสร้างกุศล
หนูไม่มีเงินหนูก็ไม่เดือดร้อนนะตอนนี้แม่แม่บอกอยากได้ตังค์
เออ เอง เดี๋ยวมาเอง
แต่ป้าเนี่ย
เออ <laughs>
เงินเดือนป้าราชการนะไม่ได้หวังเลยแต่มันมาจริงๆแต่ไม่รู้จะพูดยังไงให้น้องๆหรือพี่ๆเข้าใจว่า
เออ อืม
ทรัพย์มันจะมายังไงมันต้องมาจากจากจิตที่บริสุทธิ์จริงๆ
อืม อืม
ที่ขอพระมารดาน่ะแล้วต้องให้พระมารดาก่อนนะ
ใช่
แล้วต้องทำให้เห็นจริงๆด้วย
ถูก จริงนะ เพราะหัวใจนะ หัวใจเดียวกัน สาธุนะวันเนี้ย
จริงๆ
ได้มาเปิดจิตเปิดใจ แล้วก็มาเปิดปาก ได้มาเป็นวิทยาทานด้วยนะ
เนี่ยแค่หนูพูดเนี่ยหนูก็แน่น
เออ
แน่น
อย่างบางสิ่งบางอย่างที่ได้ น้องปิ่นได้อัดไปเนาะ ก็อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับส่วนตัวมาก ก็เป็นวิทยา
แต่หนูยินดีเพราะมันเป็นเรื่องมันมันเป็นเรื่องจริง
ยินดีนะ เรื่องจริง
ที่จะพูดแล้วก็ที่ผ่านการตายมาสองครั้งแล้วจะเห็นอะไรที่ก็ไม่พูดแต่ถามว่ามันมีจริงไหมมันมีล้านเปอร์เซ็นต์
อืม นะอืม นะ อืม
หนูก็เลยอยากจะสะสมบุญก่อนที่หนูจะเสียชีวิตไงให้มากที่สุดเพราะว่ามันมีจริง
อืม นะ
มันมีจริงค่ะเพราะว่าเราเห็นแต่เราก็พูดกับกับคนอื่นไม่ได้ว่าเราเห็นท่านอะไรจริงๆแล้วแล้วจู่ๆอ่ะพอพอท่านไปสงสัยหนูจะขอถูกไหมว่าให้หนูได้ได้ได้เลี้ยงแม่หนูยังไม่ได้ตอบแทนแม่เลย
อืม สาธุ ใช่ เออ เออ
เป้าหัวใจอ่ะมันขึ้นอ่ะห้าสิบหกสิบเลยอ่ะ
แล้ว จากที่แบบว่าตกเออ
จากห้าสิบสี่สิบมันไม่ขึ้นเลยเราต้องฉีดยาทุก
ก็เหมือนกับการที่เรากตัญญูไง
ใช่หนูอาจจะพูดถูกเพราะหนูไม่ได้ขออะไรว่าอย่าเพิ่งเอาชีวิตหนูนะหนูยังไม่ได้เลี้ยงแม่เลยยังไม่ได้ตอบแทนเลยยังไม่คุ้มเลย
ได้ตอบแทน แล้วนี่ถ้าเกิดลูกจะมาถวาย